ผู้อันหันอยู่ผ่ายตั้งนาเฮาคาย้ำในเนี่ยเป็นผู้ครับขึงปุ่นแมีตังยิงอันอันใครจันจุงเป็นน้องไตมาอยู่เป็นหมู่เป็นจุ้มอะไรครับขึงอองตีอันมีว่าอยู่ตั้งไหลเป็นจึ้งหือในี่ยที่ย้อนอผิดปางเอาปีพงงเนี่ยขึ้นมาอุปราชจอมหนังหันถัดพุงเรืมนั้นห้องว่าแคบหางวีดีโอเขาใครแยกไว้วันที่หกเดือนธันสี่นะ ปีสอง,งสเองสาวเอสเนคะครับมันในเดียวย้อนมาให้ปีพองตรงตักอีกหนึ่งนะครับนะไม่ชงกูก็ขันอ่ะคูชมวิดีโอไตช่ชแนลเ,เนี่ยครับเนาะอ่เขากระดังเงสียงเขาจือใจพวงขันอ่ะแตะเดียวมาตังมือเตะก,ก็มาซื่ออยู่สีส่ฮะก็มาพร้อมกันซื่ออยู่ครับกันเนาะ มาซื้ออยู่ดินในมันก็กว้างกว่ากว้างกว่ากล้องเขามาอยู่จอมกล้องเขามาอยู่จอมต่กว่าด้านหน้าในอันเขามาอยู่จอมตั้งมดกกเตมีอยู่สองสามปากหล,ลังในย่เนาะอ่าพี่นอ้องเขาสั่งวา่าพี่น้องเขาเขาใครเป็นอยู่เป็นหมู่เป็นจุมเอ่ออำให้ถูกเป้นก้องมิดีเจอย่าเปืงอิงเจ,จอยหา,า,า,า่ในเขาเขาตั้งวันในมีกลางเสืวเช่งหืนหในเขาก็เลยเตยมเวยอินค่ะเนาะอ่ากางเจออันเลยมาตั้งวันดี ต่เมืองไทยเนี่กูเชื่อคือไต้เข้าอันไม่อยู่เป็นหย่อมเป็นหย่อมนะั้กูมันหายกว่าในหนังฮือตีเป็นอยู่หมู่วันเดียวจุ้มเดียวเออเอื้องเดียวเข้าขามาอยู่พร้อมกันสองตาไต้เข้าโปตีมิสลีนาตาอยู่เนื้อเกปเปิลเฮาเปิลโปคูจักเข้ากว่าตั้งนานนั้น เพา่เขาขาอ่ำอยู่เป็นตีเฮอ่ำมีผู้อ่อนโฮเฮเนี่ยเขากว่าอยู่กันลวก็มันเข้ากูเหมือนพักตีโตขนาเป็นพักโลเล่นเนี่ยมันมนี่หายกว่าอ๋าสามในก็จอมหนังเปลองเป็นอันอ,ำอ่ำยาดอดไล่สั่งว่ากินการลู่ตายกว่าเจ้านั่นหนังหือเข้าขาโปรเตมีตืดตังจอยแถมกันไล่ อําอําดูเลยก็ประกาศเมืองึ่งกูว่านั่นพ,พ,พรพลูกหายตายกว่าเนี่ยอํามีปีมีน้องอ่หลจวอยกันนั่นไงหนังคือโป๊ติมีเงินเง,งินกองกลางกําจใยปันก้นลูกหายตายกว่าก็อย่าให้เล่นไม่เจอหังอย่าให้เล่นหนองตาหังก้นอยู่ด้านหลังก็อยาไปให้ไม่เจอหังในอันนี้ให้มันเปลี่ยนรองเตะมันขึ้นมาเข้าขาก็มีกองทุนชาพนากิจก่อตั้งขึ้นมามีเอาขัเนาะทีี่สองเข้าขาก็มีโูหมูหูแถวหูวานขึ้นมาเขาขาก็มีอ้ อ๋ออ่ำจว่าเฮาตีตึกตีมดเต้เค่ะมีหลังคาสามสี่ิอ่าสังว่ามีเงินก่อนใครผ่อนอยู่ในก็เฮาคาโกมาผ่อนอ่าตองมีสลิปเงินเหลืออ่าอ่ำตองมีสติกเม่นย้าเหยียดอ่าตองเป็นข้าราชการอ่าตองเป็นนง,ง,งานบริษัทอันมันคงเฮาคาโกเป็นใต้เฮาหนังกันเฮาคาโกมาผ่อนในร,ระหว่างผ่อนเฮาคาโกเลยอ้วนปันให้ฮเฮ็ดเคินอยู่กว่า ถูกท่องจมตามกฎหมายอันดีมีไว้จะเลี้ยวนะครับสังว่าปีนน้องฮัเขาใครมาผ่อนในก็นมีเงินน้ำก็บเบอว่าเขาผ่อนเงินราวมันก็ตั้งเด 7, ่เจ็ดหมื่นึ้นนั่งเหนืออยู่ดีเขาปองเป็นไรหนึ่งลอกนั้นฮะเนาะอ๋อฝากทางพี่น้องฮัเขากว่าอันทีทีหมู่บ้านเขาในมันอยู่จอกไหลเอิงไหลบ้านสังขคะอ๋ออยู่อยู่หน้าเกียงใหม่คะ่ะอ๋อ มันอำเภอเมลิมแต่ทำติดกับอำเภอสันทรายกับติดกับอำเภอเมืองไผ่ดังจานมันแต่เป็นอำเภอเมืองฮะดีดีปาก่อยเนื้อฮะเนาะตั้งตั้งในตั้งในติดกับปาก่อยเนื้อตั้งอองติดกับเทศบาลเมืองเมโจตั้งตกมหาไลตั้งออกเมืองแก้วเขาคายอยู่เป็นตำบลมืองแก้วเป็นอำเภอเมลิมอยู่ตั้งป่ายตั้งในค่ะป่ายติดมาตั้งอำเภอสันทรายในค่ะติดกับอำเภอเมืองเขตตั้งในค่ะเข้าคายอยู่ อยู่บพรไกลจากห้องยาสัณชัยลูกกันในก่็ห้องยาสัณปลายก็หมก3กิโลอ่าเพราะเทาก่อห้องยาปังเงยก็หมก3กิโลค่ะอยู่ในครึ่งกลางเลยค่ะอ่าทงห่างจากมหาลัยก็หมกลูกไปค่ะใครก็ค่ะสังวามาหาเขาในก็อ่ำอ่ำทบอ่ำพันในก็โทรมาเวิร์ทโฮสศูนย์แปดสี่สามเจ็ดหกแปดสามหกหนึ่งค่ะอ๋อค่ะเอ่อสังเจอพี่น้องเขาเลยฮอตทอมหันคลิปอ่านาคาต่างไว้เนออินเลิฟไตชั่นแนลในก็ ใครลยตีห้าใครกับสืบกับสาลใครใครมีหอมีเฮิรนและมะีบัตรใบมีนาการนันแต่มีสลีปแต่เต็มมากูมายืนไลตีนในเขาเต็กัมแถมจอยกันมันนันค่ะเนาะอันนั้นก็ย้อนต่างถึงชมเซอร์มีสังก็สืบมาหาคเนอไม่สุขะ